งั้นเดี๋ยว
ไกลเด้
ประเคนด้วยกันนะคะ
เราบ่สบายบ่
ได้นะ อ่ะค่อยๆ
ถอยเลยใช่ไหม
อ่ะอ่ะหรือจะให้ยังไงก่อนคะ
ไม่ถอยเลยอันเดียว
ยายบ่สบายบ่จังแม่ป้อมจัง
ค่ะ
เอาวางนี้วางนี้วางนี้
บ่ได้มา เฝ้ายายบ่เดี๋ยวหรือมีแขก
อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะท่าน
ก็ไป
ชาร์จทิ้งอยู่ได้นานหรือว่าจะเสียบปลั๊กไว้ก็ได้ถ้าไฟดับเปิดตามคู่มือแล้วมันก็จะแบบติดขึ้นมา
มื้อนี้วันพระเราบ่รับแขก
ชาร์จเอา
เองค่ะ ค่ะชาร์จเอาหรือถ้าเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้เวลาไฟดับมันจะติดขึ้นมาเอง
ชาร์จเอา ตีขึ้นเองอัตโนมัติเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหดี
แต่ต้องตามมันจะต้องหมุนปุ่มนิดนึงอะนะคะ
เร่งเอา
ถ้า มันใช้มันมีสองโหมดโหมดที่ใช้เป็นเหมือนไฟฉายที่ก็ประมาณ7 ชั่วโมงแต่ถ้าโหมดอัตโนมัติคือให้แบบ
ชาร์จ7 ชั่วโมง
ชาร์จ16 ชั่วโมงใช้ได้7 ชั่วโมงค่ะท่านเป็นหลอด้นีออน
โอ 16 17 ชั่วโมง
แต่ถ้าหากว่าจะใช้เป็นไฟฉุกเฉินเวลาไฟดับก็คือเสียบปลั๊กเอาไว้เลยอะค่ะแล้วก็กดปุ่มลงมามันจะมีวิธีเขียนบอกข้างกล่อง
ถ้าไฟดับมันก็จะสว่างเอง
พอไฟดับก็จะติดเป็นหลอดนีออนขึ้นมาเองเลยค่ะท่าน
เอาเข้าใจเลย
ค่ะ
โอ้ชาร์จ16 ชั่วโมงก็ได้
ค่ะท่าน
อีกบ่ อีกแล้ว
อันนี้เป็นพวกมีดโกนขนนก
ก่อน สบายว่าจะกรุงเทพบ่
มาจากกรุงเทพค่ะ
บอกกันมียังบ่ได้ให้พรเนาะให้พรมาจากกรุงเทพ เพิ่งมาถึงบ่ครั้งแรก
มาครั้งที่สองค่ะ
มาที่สองอยู่แล้ว
ครั้งแรกมาตอนพฤศจิกาค่ะ
เอาได้รับพร อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติ ระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต สาธุ ถ้าไม่รีบก็จำศีลกับเขาโยมมาจำศีล
จำศีล
จำศีลนี่วันพระวันนี้วันพระ ฮะ วันตรุษจีน
วัน
วันขึ้นปีใหม่
วันนี้แรม15 ค่ำ ค่ะ
วันตรุษจีนวันปียังปีเถาะบ่
พี่คะ
ปีเถาะปีกระต่ายทอง ถ้าไม่รีบก็จำศีลกับเขา
นี่ไงคนจำศีล
โรงพยาบาลผู้โรงพยาบาลเขาก็มาเพราะได้รับศีลถึงเมื่อแรกยังรับ ของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพิ่งมาถึง
จำศีลนี่อยู่กันกี่วันนะคะท่าน วันเดียว
วัน สองวันวันกลางวันสองวันคือกลางวันวันหนึ่งก็คืนวันหนึ่งเลยเป็น2 วัน24 ชั่วโมงนะ
แล้วปกติมีคนมาที่วัดเยอะไหมคะ
ปกติเขาก็มาเที่ยวอยู่นะแต่มาจำศีลนี่มาจำศีลนี่แต่วันพระนี่นะ
มาจำศีลนะคะ มีแต่วัน
กเว้นแต่วันเข้ามาปฏิบัติธรรม นะพิเศษ เพราะนั้นมียังแน่คนน่ะ มียาวบ่มียาวบ่
เงียม